มาละ ทดสอบนะครับ แก๊สบอมเบย์ ไอ้นี่สกรีนกระป๋องอะไรนะเนี่ยสกรีนลงกระป๋องไอ้นี่เป็นกระดาษห่อไว้นะครับสองแบบน้ำหนักใกล้เคียงกันละอันเนี้ยเพราะมันเป็นแก๊สใหม่นะ เดี๋ยวผมเติมล่อแก๊สก่อน เพราะอะไรเพราะว่าแม็กใหม่ๆเนี่ยที่ที่มันยังไม่ไม่เย็นเนี่ย เวลาเติมเนี่ยมันจะแรงนะฮะเพราะฉะนั้นเพื่อเพื่อเรายิงเรายิงเปรียบเทียบกันใช่ไหมสองแม็กเพราะฉะนั้นแล้วแม็กแม็กแรกเนี่ยมันจะเย็นเวลาเรายิงเสร็จมันจะได้มีมีค่าเท่ากันเพราะงั้นผมจะเติมล่อเพื่อเพื่อเป็นการไม่เอาเปรียบนะฮะ เป็นการไม่เอาเปรียบ อ่าอย่างเงี้ยแม็กเย็นแล้วนะ แม็กเย็นแล้วมันจะได้ไม่เอาเปรียบกันไงนะเพราะไม่งั้นเดี๋ยวค่ามันจะแรงใช่ไหมอ่ะตอนนี้เติมเอากระป๋อง กระป๋องสกรีนที่กระป๋องก่อนนะนะครับ โอเค มาดู เครื่องเครื่องวัด ความแรงเดี๋ยวเราดูความแรงนะครับเดี๋ยวผมใส่ปืนก่อน อันนี้ปืนที่ผมใช้แข่ง รุ่นคลาสสิก มาชม สองร้อยสองสองร้อย เท่าไหร่วะ เจ็ดสิบสี่ สองร้อยแปดสิบ สอง สองร้อยเจ็ดสิบสาม สองร้อยยี่สิบเจ็ด สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด สองร้อยสี่สิบ สองร้อยหกสิบสี่ผมเฉลี่ยอยู่ที่สองร้อยเจ็ดสิบแล้วกันนะ ประมาณนี้อ่ามาดูความเสถียรเดี๋ยวผมจะยิงที่ไอ้ popper popper นะครับ อ่ะหมดแล้ว นะครับแม็กเย็นแม็กแม็กเย็นมากแม็กเย็นมากเดี๋ยว แป๊บหนึ่งนะครับ ให้มันหายเย็นก่อน เย็นเย็นจัดเย็นจัด เอ่ออันนี้เรียนไปถึงไอ้พี่น้องที่ที่ที่เล่น ปืนบีบีนะฮะถ้าแม็กเย็นจัดเนี่ยท่านท่านอย่าเพิ่งเติมแก๊สแล้วอย่าเพิ่งเล่นเลยนะอย่างน้อยคือท่านต้องให้ให้แม็กมันหายเย็นหน่อยนึง แล้วค่อยเล่นต่อไม่ใช่ว่าเติมเติมยิงเติมยิงเติมยิง โอลิงข้างในมันจะเป็นน้ำแข็งอะครับแล้วมันจะไม่ซีลแล้วมันจะทำให้เกิดการรั่วได้รั่วรั่วชั่วขณะเพราะว่า ขณะที่โอลิงเป็นน้ำแข็งมันมันจะไม่ เขาเรียกว่าอะไร ไม่ไม่ไม่ทำงานไม่ทำงานนะฮะเพราะฉะนั้นพยายามอย่าให้แม็กมันเย็นแล้วค่อยยิงคืออย่าอย่ารีบอย่ารีบต้องเติมยิงเติมยิงเติมยิงไม่ใช่ไม่ใช่เว้นระยะให้มันหน่อยให้มันมันมีความอุ่นด้วยนะครับเพราะไอ้นี่มันคือน้ำยาแอร์อ่ะฮะต่อไป เราจะใช้บอมเบย์ไอ้ที่เป็น สลากนะครับ ผมทำรีวิวผมจะไม่บอกว่าอะไรดีอะไรไม่ดีนะครับ โอเค ผมผมแค่ เหมือนนักรีวิวอะนะครับ ส่วนดีไม่ดีท่านก็ตัดสินเอาเองนะครับ อันนี้เราเติมไปที่ที่เราเติมไปใหม่นี่เป็น กระดาษห่อนะฮะ กระดาษห่อ กระดาษห่อ โอเค มีลูกไหม ไม่มีลูก โอเค ปึ๊บ เดี๋ยวเปิดปิดใหม่นะฮะ แวบ แบบกระดาษห่อนะฮะ มาชมความแรงว่าเป็นยังไงบ้าง สองร้อยห้าห้าสิบสี่ สองร้อยหกสิบเจ็ด สองร้อยหกสิบสี่ สองร้อยห้าสิบห้า สองร้อยห้าสิบห้า สองร้อยสามสิบ สองร้อยห้าสิบแปด สองร้อยห้าสิบสอง คือ ความแรงเหมือนมันจะแรงน้อยกว่า นะถ้าเท่าที่ที่ผมสังเกตนะครับ แต่มันค่อนข้างที่จะมีความเสถียรนะ มันจะใกล้เคียงความแรง แต่มันจะน้อยกว่าประมาณยี่สิบ นะ เดี๋ยวเรายิง popper กัน เนี่ย ก็ประมาณนี้ผลการทดสอบ นะฮะ ถามว่ามันใช้ได้ไหมมันใช้ได้นะ ทั้งทั้งทั้งสองอย่าง แล้วแต่ท่านจะ ดูจากรีวิวนี้แล้วก็ตัดสินใจเองนะครับ ผมไม่วิจารณ์นะครับ